สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำยามเย็นวันนี้จะพามาอัปเดตนะครับอัปเดตบอนสี วันนี้พามาดูตู้นะครับตู้นี้นะครับไซส์1คูณ2เมตรเห็นไหมครับไซส์1คูณ2เมตรก็บรรจุได้หลายต้นมากเลยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ฝั่งนี้จะเป็นลูกไม้วันนี้จะพามาชม ลูกไม้ก่อนแล้วก็จะพาไปชม ไม้ที่ผ่าหัวไปดูว่ามีต้นไหนที่โตแล้วบ้างนะครับเตรียมจดชื่อไปเลยนะครับเตรียมจดชื่อไปเลยอันนี้เป็นลูกไม้ที่ผสมเองนะครับเรามาดูโซนนี้ มาดู นี่เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้ <laughs> นี่เริ่มโตแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้โอ้ดินแห้งแล้วเดี๋ยวต้องเอาน้ำใส่เดี๋ยวต้องไปแยก เนี่ยหน้าตาก็เหมือนต้นแม่เขาอยู่ นะครับเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับลองผิดลองถูกเพราะว่าเราก็เอาตัวที่เรามีเกสรแล้วก็ออกดอกไล่ๆกันนะครับก็เอามาผสมนะครับในนี้ จริงๆเขียนชื่อไว้น่าจะอันนี้แสงพระธาตุฝั่งนี้ อันนี้เป็นขุมทองเนี่ยหน้าเหมือนขุมทองเลยไหมครับเม็ดมาแล้ว นะครับ ก็เอาไว้เป็น ให้เขาโตแล้วก็เลี้ยงเป็นฟอร์มกอนะครับเลี้ยงเป็นฟอร์มกออันนี้ ลูกไม้ นะครับแล้วก็นี่ อันนี้คือแยกออกจากกล่องพวกนี้จะแยกออกจากกล่องแล้วก็มาลงหลุมแบบนี้เห็นไหมครับนี่ ลงถาดหลุมแบบนี้วันนั้นนะครับวันนั้น มาลองมาเปิดเนี่ยเปิดอย่างนี้ดูปรากฏว่านี่วันนั้นได้ไม้หน้าเปรอะไปด้วยแบบหน้าด่างเปรอะนะครับนี่อย่างต้นนี้นี่ ดูนี่ก็เหมือนจะออกด่างๆอยู่นะนี่เข้ามาดูใกล้ๆนะครับนี่ เห็นไหม มันก็จะมีลายด่างๆเข้ามานะครับก็มีหลายๆต้นเราไม่ได้เปิดดูนะครับ เนี่ยใบยาวก็มาใบไทยก็มี นะครับบางต้นผสมออกมาเป็นบอนกาบก็มีเนี่ยอันนี้เริ่มกัดสีแล้ว เนี่ยมีด่างๆเข้ามาด้วย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น ดาวศุกร์ด้วยนะครับผสมเข้ามานะครับในนี้จริงๆมีรหัสไว้อยู่นะครับมีรหัสไว้อยู่ ใครอยากได้เนี่ยยกถาดเลยก็ได้เนี่ย <laughs> ใครอยากได้มายกถาดเอานะครับมายกถาดเอาได้เลยเพราะว่าอยู่นี่ก็3ถาดนะครับ3ถาดแล้วอยู่ในนี้แล้วต้นใหญ่แล้วนะครับสามารถลงกระถาง6หรือจัดฟอร์มกอลงกระถาง10นิ้วได้เลยนะครับสำหรับลูกไม้ตรงนี้นี่ก็ลูกไม้เหมือนกันเห็นไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นลูกไม้ใบกาบนี่ เป็นลูกไม้ใบกาบนี่เขามีแข้งเห็นไหมครับนี่ กระดูกชมพู นะครับแล้วก็มี หน้าแบบ นี่ อันนี้หลายต้นมากนะครับหลายต้นมากๆนี่ ใครอยากได้ต้น แบบนี้ก็ทักเข้ามาได้นี่มีหลายต้นมากเลยนะครับนี่แล้วหน้าขาวแบบสีซอฟๆขาวเขียวนะครับ นี่ก็บอนกาบ ส่วนใหญ่ ชุดนี้จะบอนกาบเยอะนะครับเพราะว่าผสมจากพรมณีนั่นเองนี่เขาจะมีแข้งสีเข้มๆนะครับ อันนี้เลี้ยงยากเลี้ยงยากมากเนี่ย มันด่างเราก็ไม่รู้ว่าอาจจะออกเผือกหรือเปล่าแล้วทีนี้ มันก็เลยโตช้านะครับโตช้ามาก นะครับอันนี้ก็มี เนี่ยหน้าเหมือนไก่เลยเห็นไหมครับออกชมพูหน้าเหมือนไก่ตัวนั้นก็หน้าเหมือนยอดมงกุฎเลย นะครับฝั่งนี้นี่เหลือไม่กี่ต้นแล้วนะครับที่ถามเข้ามาราหูอมจันทร์เนี่ยจะเหลือนี่โอ้ต้นนี้หน้าเข้มมากนี่ อันนี้หน้าเข้มมากนี่ราหูอมจันทร์อันนั้นเริ่มกัดสีแดงแล้วนี่ นะครับเริ่มกัดสีแดงแล้วแต่อันนี้หน้าเข้มเลย นะครับสองต้นนี้ก็ มีคนรับไปแล้วนะครับจริงๆแบบเหลืออยู่แค่นี้นะครับราหูอมจันทร์เหลืออยู่แค่เนี่ยแหละ5กระถาง2กระถางนี้มีคนรับไปแล้ว ส่วนต้นนี้นี่ อันนี้เอาไว้ตั้งแม่แล้วนะครับเพราะว่าเขาโตแล้ว จัดส่งไม่ได้นะครับตัวนี้พระโมคคัลลานะนี่กระดูกขาวเลยนะครับนี่ สีชัดมากนะครับ พื้นแดงแล้วตัดกับกระดูกสีขาว นะครับพระโมคคัลลานะมีแข้งด้วยนี่แข้งของเขาเห็นไหมครับ นี่แข้งนี่แข้งแข้งสวยมากนะครับแข้งสวยมากพระโมคคัลลานะตับพุทธประวัติ นะครับส่วนต้นนี้ นะครับต้นนี้ก็ไว้ตั้งแม่แล้วนี่นางสวาหะนี่นางสวาหะเป็นสีพาสเทลสวยมากนะครับนี่นางสวาหะ สีสวยมากนะครับถ้าใครสนใจก็ มารับเอาที่สวนได้เลยนะครับนี่ไซส์ตั้งแม่เลยเนี่ยเหลืออยู่1 2 3ประมาณ3กระถางนะครับ3กระถางแล้วก็มี อันนี้จะเป็นนางกากนาศูนย์เนี่ยกำลัง กัดสีแล้วนางกากนาศูนย์ ตับรามเกียรติ์หายากมากนะครับนี่จริงๆเขาจะกัดแบบนี้ทั้งใบนะแต่นี่เขายังกำลังสร้างรากสร้างหัวอยู่เนี่ยจะเป็นชมพูแบบนี้คือจะกัดชมพูแบบนี้ทั้งใบแล้วขอบจะเข้มๆเนี่ยครับเนี่ยเขาจะเริ่มกัด เขาจะกัดทั้งใบเลยนะครับกัดทั้งใบ แล้วก็จะขอบเข้มๆสวยมากนะครับสวยมากๆแล้วใบหนาเนี่ย ใบหนาก้านแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับอันนี้แต่ว่าเราแยกหน่อมา1 2 3 4 5จริงๆมีอยู่เกือบ10หน่อตอนนี้เราอยู่5หน่อนะครับ5หน่อ อยากได้ให้มารับที่สวนนะครับเพราะว่าต้นใหญ่แบบนี้ไม่ได้แพ็คส่งเพราะก้านเขายาวมากนะครับก้านยาวมากแล้วลูกไม้เนี่ยก็มีเยอะอยู่ดูโอ้โห นี่ลูกไม้เพาะเมล็ดนะครับเพาะเมล็ดตอนนี้ยังไม่กัดสีนะครับแต่ว่าทรงใบสวย ทรงใบเริ่มสวยอยู่เนี่ยทรงรูปใบโพนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตอนโตมาน่าจะเป็นยังไงแต่ว่าทรงใบสวยแล้วนะครับเหลือแค่สีนะครับเหลือแค่สีแล้วก็มาลุ้นว่าจะป้ายไหมจะด่างไหมอีกทีหนึ่งนะครับแต่นี้ก็เยอะมาก แบบนี้มีอยู่2กะละมังแล้วตอนนี้ <laughs> แล้วก็ที่ให้ดูก่อนหน้านี้อีก1กระบะ นะครับ ด้านหลังนี้ก็เป็น ลูกไม้เหมือนกันน่าจะเป็นขุมทองกับ อะไรนะลูกไม้ผสมกับขุมทองแล้วก็ดาวศุกร์ นะครับผสมลูกไม้เนี่ยโซนนั้น ต้นยาวแล้วเดี๋ยวจะต้องยกออกมานะครับอ่ะผ่านไปหนึ่งตู้นะครับผ่านไปแล้วอีกหนึ่งตู้ จริงๆใครที่สนใจนะครับให้ทักมาสอบถามนะครับส่วนตัวเลยนะครับที่เบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะครับ 0808088684 เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะครับถ้าใครฟังไม่ทันใต้คลิปจะมีลิงก์นะครับลิงก์ Facebook แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ให้นะครับโทรมาสอบถามได้เลยว่าอยากจะ รับต้นไหนเป็นพิเศษหรือว่า อยากจะเป็นคนที่ชอบเลี้ยงลูกไม้อย่างเงี้ยก็ ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่มายกไปได้เลยนะครับไม่แพงนะครับไม่แพงเลย ถือว่าแบ่งปันกันไปปลูกนะครับลูกไม้เยอะเหมือนกัน นะครับเอาทีนี้มาตู้นี้ นะตู้นี้ก็มีลูกไม้เหมือนกันอันนี้จะเป็น ยอดมงกุฎนะครับกับพรมณีนะครับเพาะเมื่อวันที่1กันยายน65เดี๋ยวเรามาดูเห็นไหมครับอันนี้ก็เกิดดีอยู่ เนี่ยอู้นี่หน้านี้ก็มาแล้วนี่ หน้าแบบนี้ก็สวยนะครับหน้าแบบนี้สวยดี เนี่ย อันนี้คือเชื้อแม่เขาดีนะครับ ยอดมงกุฎพรมณี ฝั่งนี้จะเป็นแม่พรมณีส่วนฝั่งนี้จะเป็นยอดมงกุฎนี่มีด่างๆมาใช่ไหมมีด่างมาด้วย เดี๋ยวก็มาลุ้นตอนโตกันตอนนี้พอเราเห็นหน้าแบบนี้แล้วเนี่ยที่เขากัดสีแล้วเราก็สามารถ คัดแยกออกมาลงกระถางได้เลยเพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้ไวขึ้นนะครับตอนนี้อยู่ในนี้เขาอาจจะสารอาหารอาจจะไม่เพียงพอนะครับพอเราเห็นต้นไหนที่ออกหน้ามาชัดๆแล้วอย่างมีสีแล้วอย่างเงี้ยมีด่างแล้วแบบนี้เราก็จะแยกลงกระถางเพื่อให้เขาเจริญเติบโตต่อไปแล้วก็ เราก็จะได้ลูกไม้ใหม่ๆหน้าสวยๆนะครับนี่ พรมณีกับยอดมงกุฎนะครับโอ้สวยงามมาก ก็ถือว่าเป็น มือใหม่นะ <laughs> มือใหม่ลองหัดผสมดูนะครับอาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องหน้าเทพจนตั้งชื่อไม่ถึงขั้นนั้นแต่เราผสมออกมาเพื่อ นะครับเพื่อเอามา เรียกว่าให้กับทุกท่านที่ชอบลูกไม้นะครับเอาไปปลูกดูแลหรือไม่ก็เลี้ยงเป็นฟอร์มกอเลยนะครับเลี้ยงเป็นฟอร์มกอที่นี่ก็จะทำเป็นแปลงแล้วก็ลงปลูกจะสวยมากนะครับเวลาเขาออกแบบเนี่ยอย่างเงี้ยลูกไม้นะครับนี่ลูกไม้เป็นลูกไม้ด่างอย่างจนนั้นสวยมากเลย เนี่ยลูกไม้ชุดเดียวกันหมดเลยนะครับชุดเดียวกันหมดเลยเนี่ย ตอนโตเนี่ยจะออกชมพูแล้วออก dark ด้วยบางทีออกสีเปรอะด้วยแดง อันนี้เขาจะขาวในขอบจะมีสีแดงๆอยู่นะครับ เป็นลูกไม้เวลาเลี้ยงเป็นฟอร์มกอสวยมากนะครับ หรือเราจะเอาไปลงเป็นแปลงเลยก็ได้นะครับ ปลูกเป็นแปลงเลยจะสวยงามมาก นะครับ นี่ส่วนอันนี้เป็น พญานาคราช นะอันนี้มีคนจองไว้แล้ว เดี๋ยวจะมารับที่วัดนะครับพญานาคราช อันนี้แววมยุราก้านเขายาวมากนะครับ จัดส่งไม่ได้นะครับ ต้องรออีกหน่อยนึง เดี๋ยวจะผ่าทำจำนวนให้นะครับ แววมยุรา นะครับ อันนี้อสง <laughs> องค์หญิงเนี่ยองค์หญิงทอฝันนี่ เนี่ยองค์หญิงทอฝัน อันนี้เขาเพิ่งจะออกจากตู้มา ตู้ที่ไม่มีแสงนะครับเขาก็จะซีดๆเนี่ยใบใหม่เนี่ยสีจะซีด แต่ใบเก่าเขาได้รับแสงที่เพียงพอแล้วสีก็จะเข้ม อันนี้ใบใหม่ ป้ายสวยนะฮะแต่ว่ายังซีดไปหน่อย ฝั่งนี้จะเป็นนางละครนี่ก็เป็นบอนกาบมีแข้งเหมือนกันนางละคร นะครับ อันนี้เป็นนารีบูรพาป้ายชมพู นี่นารีบูรพาอันนี้เป็นหน่อนะครับนี่แยกหน่อลงกระถาง6 นิ้ว นะครับ ส่วนต้นนี้เป็นต้นแม่ที่ผ่าไปแล้วนราทัศน์นะครับ ใครที่ สนใจนราทัศน์ที่กำลังเล็งๆไว้อยู่ที่สอบถามเข้ามาก็รอนะครับ ผ่าทำจำนวนไปแล้วนะครับ ผ่าทำจำนวนไปแล้วนี่รอเขา งอกนะครับนราทัศน์ ส่วนอันนี้ก็ไว้ตั้งแม่เนี่ยโตแล้วเนี่ยชินบัญชรเนี่ยเริ่มกัดสีแล้วเป็นชินบัญชรหน้าเข้มนะครับ หน้าเข้ม หน้าชมพูม่วงนะครับ เข้มๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสุครีบจัดทัพองคุลีมาน ใบชมพูก็จะเป็นหนุมานเข้าเฝ้า นะครับ แล้วก็อันนั้นใบเดียวนะจะเป็นแม่ของพระธาตุพนม แล้วก็3ต้นนี้จะเป็น อันนี้เป็นต้นแม่ใหญ่นะครับแล้วอยู่ใบเดียว นางละครแล้วก็มีหน่อของเขาน่ะจะได้อีก3อยู่ฝั่งนู้น2แล้วก็ต้นเล็กนี่อีก1นี่คือนางละครเป็นบอนกาบสีแดงมีแข้งนะครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นนารีสยามนี่ นารีสยามก็เป็นบอนแข้งเช่นเดียวกัน นะครับ นารีสยามนี่ก็เป็นบอนแข้งเช่นเดียวกันตอนโตเนี่ยเขาก็จะชัดขึ้นกว่านี้อะอย่างเนี้ย เนี่ยสีเขาจะชัดขึ้นกว่านี้อะอย่างตัวนี้ กระดูกเขียว นะครับ เส้นใบกระดูกใบสีเขียวพื้นชมพูนะครับ เดี๋ยวเขาจะกัดชมพูเยอะกว่านี้อีกอันนี้นี่ เป็นบอนที่เส้นกระดูกเข้มเหมือนกัน แล้วก็มีแข้งนะครับ มีแข้ง ต้นนี้จะเป็น โพแก้วนะครับ โพแก้วเพิ่งจะเปลี่ยนกระถางใหม่เขายังโทรมอยู่ นะครับ ส่วนนี้นางมนโทนะครับ นางมนโท นี่นางมนโท จะคล้ายๆนางสีดานะครับ สีคล้ายๆกันโทนสี นะครับ คล้ายๆกัน อันนี้จะเป็นนางสุชาดา นางสุชาดานี่มีอยู่3ต้นนะครับ เป็นไม้แยกหน่อลงกระถาง6นิ้วแล้ว ส่วนใบแดงๆที่มีแข้งถัดจากนางสุชาดาไปนั้นจะเป็น หลวงพ่อเพชรนะครับหลวงพ่อเพชรสีแดงแล้วก็นู่นโอ้เพิ่งเห็นใบใหม่มาแล้วครับนู่น เทพสายรุ้งนะครับนั่นเทพสายรุ้งนะจะสีด่างๆหน่อยนะครับเป็นตัวด่างๆหน่อยเนี่ยนะครับ เนี่ย นี่อันนี้เป็นใบใหม่เลยนะครับส่วนต้นกลางนี่เป็นแม่นะครับแม่มีอยู่3ใบเนี่ยต้นกลางเนี่ยต้นกลางแล้วก็ต้นขอบจะเป็น หน่อเขานะครับหน่อของต้นแม่ต้นแม่จะอยู่ตรงกลางเนี่ยมีอยู่3ใบแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะ มีลูกนะครับลูก แต่ว่าลูกตัวนี้สวยมากนะครับสวยมากๆเลย เนี่ยสีสวยมาก นะครับแล้วก็มาฝั่งนี้สีแดงๆเนี่ยนี่คืออาทิตย์อุทัยอาทิตย์อุทัยตอนนี้ทำจำนวนแล้วนะครับก็งอกแล้วกำลัง ทยอยนำลงกระถางนะครับทยอยนำลงกระถาง นะครับแล้วก็มาฝั่งนี้จะเป็น เพชรเจ็ดสีด่างแต่ว่าเป็นหน่อนะครับเป็นไม้แยกหน่อโตแล้วนะครับโตแล้วอยากได้ก็มารับเอาที่สวนได้เลย เนี่ยเพชรเจ็ดสีด่างพอดีเขาเพิ่งจะแยกหน่อใหม่ก็เลยสียังไม่ได้ชัดมากนะครับส่วนตัวนี้เป็นพระโมคคัลลานะ นะครับพระโมคคัลลานะ นะครับ ในตู้นี้ก็จะมีประมาณนี้ จะเป็นทั้งต้นแยกหน่อแล้วก็เป็นต้นแม่ที่เอามาพักไว้เพื่อพักฟื้นเพื่อให้เขาสร้างรากสร้างหัวต่อไปนะครับ อ่ะเราจะไปตู้ถัดไปกันเลยครับผม ต่อไปกันครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกตู้หนึ่งนะครับมาดูตู้นี้อันนี้จะเป็น ไม้จอมนะครับไม้จอมทั้งหยกจักรพรรดิพระโมคคัลลานะ นะครับเทพนรินทร์พัทลุงพญาขอม นะครับอยู่ในนี้จะเป็นไม้ที่ทำจำนวนแล้วเราก็จะเอาต้นที่เป็นไม้จอมนะครับหลังจากที่เราผ่าหัวทำจำนวนแล้วก็มาเก็บไว้ตรงนี้นะครับเป็นไม้จอมตัวนั้นก็เป็นแม่เพชรเจ็ดสีด่างนะครับเป็นแม่ใหญ่เพชรเจ็ดสีด่างเดี๋ยวอยู่2ใบเดี๋ยวใบนี้เขาไอ้นี่เราก็จะตัดทิ้งเลยนะครับใบที่มันโค้งๆลงเนี่ยมันโทรมแล้ว นะครับเอาส่วนฝั่งนี้ จะเป็นลูกไม้อันนี้นี่มาดูลูกไม้ มีบอนแข้งด้วยนะครับนี่อู้สีเห็นไหมครับ เนี่ยบอนแข้งนะครับสีสดมาก เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้ นี่ก็ออกสี ด่างด่างๆเปรอะๆดีนะครับ ส่วนนี้จะโตช้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเป็นสีขาว นะครับสีขาวแล้วคลอโรฟิลก็อาจจะน้อยนะครับนี่ก็จะโตช้าอันนี้จะเอามาเปลี่ยนกระถางใหม่เพราะว่าเนี่ยทรงใบเขาน่ารักมาก อันนี้คือได้เชื้อแบบสีคุณปื้มมาเลยนะครับอันนี้ผสมจากสีคุณปื้มนะครับนี่ ดูทรงใบ เนี่ยมันจะมีรอยด่างๆเล็กๆนะครับ โตขึ้นเราจะเห็นความชัดเจนนะครับถ้าเราแบบมองผ่านๆอาจจะไม่เห็นแต่พอมาดูใกล้ๆเนี่ยมันจะมี ความด่างอยู่เนี่ยความด่างที่พื้นใบอยู่ นะครับแล้วก็ต้นนี้ให้สีสวยมากเลยนี่ เหมือนจริงๆเหมือนเขาจะเป็นบอนกาบด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้แข้งเขาหลุดไป นี่ สวยมากสีหวานๆนะครับออกสีหวานๆเนี่ยดูใบใหม่ขนาดสียังไม่เข้มเนี่ยเราก็ยังเห็นความด่างความ ป้ายของเขาแล้วนะครับสำหรับลูกไม้ต้นนี้ เดี๋ยวจะเอาไปลงกระถางใหญ่ ดูว่าตอนโตเต็มฟอร์มแล้วจะเป็นยังไง นะครับ นี่ก็เป็นบอนมีแข้งเหมือนกัน แข้งเขาดู ก้านยาวมานี่กระถาง4 นิ้วเองนะนี่แต่ว่ายังไม่ได้ ย้ายนะครับ อันนี้จะย้ายลง6 นิ้วไว้ก่อนจริงๆกระถางก็หมดแล้วนะ นี่อันนี้ก็ลูกไม้สีเปรอะๆหน่อย ใครอยากได้มารับที่สวนเลยนะครับอันนี้จัดส่งไม่ได้เพราะว่าก้านเขายาวแล้ว มารับได้ที่สวนเลย นะครับ ใครสนใจมารับได้เลย มีทั้งแจกทั้งแถมมาเลยนะครับมาเลยที่ มหาสารคามนะครับ สอบถามเส้นทางก็เบอร์โทรที่ให้ไปเลยนะครับผม 0808088684 เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็น ที่ทำจำนวนไว้ ทั้งผ่าหัว เพาะเมล็ดเนี่ยที่ว่าอีกหนึ่งกระบะนี่ก็เพาะเมล็ดเหมือนกัน เพาะเมล็ดนะครับไม้เพาะเมล็ดเกิดจากการผสมนะครับผสมไว้เยอะอยู่ นะครับทั้งที่ทิ้งไปก็เยอะเหมือนกันเพราะว่าผสมไม่ทันนะครับเก็บเกสรผสมไม่ทันนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น นะครับทั้งนั้นเลยผ่าหัวทำจำนวนทั้งนั้นนะครับ หลายๆต้นที่ทุกท่าน ถามเข้ามาก็ผ่าให้แล้วไม่ว่าจะเป็นพระธาตุพนม มหาชาติกลาโหมวันพฤหัสบดี ลูกไม้ด่างก็มีครับน้ำผึ้งพระจันทร์อย่างเงี้ยที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาเขาทำให้แล้วนะครับดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์โลกอย่างเงี้ยนะครับ หลายๆต้นเนี่ยปีมะโรงอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่สิทธิ์หลวงปู่สิทธิ์นี่ ทำจำนวนยากมากนะครับหลวงปู่สิทธิ์เป็น บอนแข้งบอนกาบ ด่างนะครับที่คล้ายๆการป้ายนี่จะคล้ายๆเทพอักษราแต่หลวงปู่สิทธิ์จะมีเม็ดสีแดงๆนะครับเศรษฐีสุพรรณธาตุบางแก้วอย่างเงี้ยธาตุบางแก้วเนี่ยถ้างอกมาก็ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าหน้าเขาจะเป็นยังไงแล้วก็จังหวัดพัทลุงอย่างเงี้ยพัทลุงเนี่ยน่าสะสมมากพัทลุงเป็นบอนใบกลมนะครับอยู่ในตับจังหวัดแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งที่ผ่าแผลงจากพัทลุงนั่นคือม่วงมงคลนะครับจริงๆพัทลุงเนี่ยบอนใบหนากลมน่าสะสมมากก้านแข็งแรงด้วยเลี้ยงนอกตู้ได้ส่วนอันนี้เป็นปานตะวัน ปานตะวันนี่จะเป็น โทน dark dark คล้ายๆกับกลาโหมมหาไทยอย่างเงี้ยอยู่ใน ช่วงเดียวกันนี่ก็หลวงปู่สิทธิ์หลวงปู่สิทธิ์เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวเราเอามาค่อยมาดูตอนเขางอกตอนย้ายลงกระถางแล้วอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้พามา อัปเดตเนี่ยฝั่งเนี้ยหยกประกายแสงเนี้ยใครถามหาหรือตับจังหวัดก็มีตับจังหวัดตอนนี้มีหลายต้นเลยมหาสารคามจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดเลยนะครับถ้าเข้ามาได้หยกจักรพรรดิเนี่ย ใครมารับที่สวนนี่ ไม่เท่าไหร่หลักสิบก็ได้นะ นี่9ทับ9ทับนี่ก็แยกได้ 2-3 ต้นแล้ว ด่างทุกหัวเลย ด่างทุกชิ้นเลยนะครับ เพราะว่าเรา ผ่าตอนที่หัวเขาสมบูรณ์แล้วนพเก้าก็เช่นเดียวกันนพเก้าก็เป็นบอนป้ายที่สวยงาม นะครับนี่มหาไทยก็ผ่าแล้วนราทัศน์นี่ นราทัศน์อีก2กล่อง รักเอยก็มีนะครับรักเอยรัตนบุรีอย่างเงี้ย ทำไว้อยู่นะครับรอแต่เดือนหน้านี้ก็น่าจะงอกหลายต้นแล้วนะครับหลายต้น เนี่ยไม่ว่าจะเทพนาคา แหลมทองสุวรรณภูมิมุกดาหารก็บอนป้ายตับจังหวัดที่ป้ายนะครับ เทพนาคานี่แว่วๆมาว่า กำลังตามหากันเพราะว่าเทพนาคาเนี่ยเป็นบอนสีที่ เรียกว่าเหมาะกับการผสมนะครับเอาไปตั้งแม่เก็บเกสรผสมออกมาแล้วจะให้บอนสีที่เป็นบอนสี rare item ได้นี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บไปเลี้ยงเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆนะครับตัวนี้เทพนาคาเนี่ยเป็นบอนแข้งบอนกาบนะครับแล้วเขาก็จะให้เกสรหรือว่าให้ ฟอร์มที่สวยงามมากสำหรับเทพนาคาใครอยาก จะลองผสมนะครับก็หาเก็บกันนะครับหาเก็บไปเลี้ยงกันนะครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับอัปเดตบอนสี หลายๆต้นหลายๆชนิดนะครับว่าตอนนี้ที่สวนบอนสีพระธรรมมีต้นไหนบ้างก็มาอัปเดตให้ชมหรือว่าใครสนใจก็โทรสอบถามเพิ่มเติมหรือไม่ก็แอดไลน์มาสอบถามวิธีการเลี้ยงดูนะครับการเพาะปลูกได้นะครับก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาเลี้ยงมาปลูกบอนสีนะครับในท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องบอนสีพระธรรมด้วยเดี๋ยว EP หน้าจะพาไปดู บอนสีลูกๆบอนสีที่เกิดจากการแยกหน่อการผ่าว่ามีต้นไหนบ้างใครสนใจเตรียมจดชื่อไว้เลยใน EP หน้านะครับในคลิปนี้ลาไปก่อนขอเจริญพร